แกะ
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้ผมไพศาล ภิโลคำมาปะแม่อุ้ยจั๋นแก้ว พุฒิไตร ตอนนี้อายุย่างเข้าขวบร้อย
ร้อยร้อยร้อยปลายร้อย
ร้อยตะไดร้อยกับตะไดละ
ร้อยหนึ่งปี
ร้อยหนึ่งปีแล้วเปิ้นเกิดพศอย่างก็จำได้ก็น้อย
สองสี่หกสี่
สองสี่หกสี่ร้อยปีก็ร่วมสมัยหนึ่งสองสามสามราชการแล้วกะนะครับสองสามราชการละนะครับ
สี่แล้วแก
แต่ก่อนนี้เปิ้นสมัยเปิ้นเป็นสาวก็เปิ้นเป็นคนที่ไปเป็นนั้นผู้รับใช้เจ้านะครับเปิ้นก็เลยงามสาวงามขนาดของบ้านร้องสมัยนั้นนะครับ แล้วเปิ้นอยู่ที่บ้านสบล้องบ้านร้องตีมีดหมู่หกตำบลทุ่งสะโตกอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ <coughs> แม่อุ้ยจั๋นแก้ว บัดเดี๋ยวนี้อันสบายดีก่อ
ยกนิ้วอีกยกนิ้ว
ฮะสบายดีเนาะ ได้ยินก่ออู้อ่ะ ได้ยินก่อ
โอ้มาใครเด
หูบ่ค่อยดีเอ่อตามอายุขัยอันนี้ยังแกะแกะลำไยอยู่เนอะแม่อุ้ยจั๋นแก้วนะเพราะ
แกลำไย
แกะลำไยดอกถูกวะเออเบี้ยเลี้ยงก็ได้ปานแกะลำไยอยู่นะครับแม่อุ้ยอยู่เปิ้นอยู่อันกับอันลูกเปิ้นกับหลานเปิ้นตีบ้านร้องตีมิดอ่าบ้านเลขที่อย่างกันน้อย
วันที่หนึ่งศูนย์แปดทับสาม
เอ่อบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์แปดทับสามศพล้องบ้านร้องตีมีดซอยหนึ่ง
ซอยหนึ่ง ไม่แอลได้ค่ะ
ตำบลทุ่งสะโตกอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ชนะชนะเลิศหลายคนละนะครับคนเฒ่าอายุยืนรุ่นน้องๆก็ไปล้มหายตายจากกันหมดเลยแม่อุ้ยจั๋นแก้วเปิ้ลยังคงอยู่นะครับก็ต้องได้รับความขอบคุณจากไพศาล ภิโลคำบ้านร้องตีมีดหมู่หกตำบลทุ่งสะโตกอำเภอสันป่าตองสวัสดีครับแม่อุ้ยสวัสดีเจ้า อ่ะ